ให้พวกเราเข้าใจก่อนว่าจิตคืออะไร อ่ะองค์ความรู้เก่าคือพวกเรามองว่าเราต้องเข้าถึงนิพพานแต่เราไม่รู้นิพพานเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงการบรรลุธรรมเป็นยังไง พวกเราไม่รู้เลยพวกเรามองไม่ออกเลยพวกเราไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแล้วนี่มันใช่จริงไหมนิพพานแท้นิพพานปลอมนิพพานเทียมนิพพาน เออพวกเรามีข้อแม้ร้อยแปดมีขั้นบันไดกว่าจะไต่ถึงขั้นนิพพานโอ้พวกเรามีขั้นตอนมากมายเพราะพวกเรามองจากข้างล่างขึ้นข้างบนมันมีบันไดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่มองจากข้างบนลงล่างมันไม่มีบันไดเลยมันเสมอกันเลยอ่ะ <laughs> นะมองจากข้างในออกข้างนอกอ่ะมันกลับเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เคยมีอะไรมีอยู่จริงอ่ะ แต่ถ้ามองจากข้างนอกเข้ามาข้างในโอ้ยมีขั้นนะเราต้องละกายก่อน ละ เวทนาละสัญญาละสังขารละวิญญาณถูกไหมต้องละทีละตัวถูกไหม นี่คือสัตว์โลกนะในองค์ความรู้แบบเดิมแต่ถ้ามองจากข้างในออกข้างนอกมันไม่ต้องไปละอะไร เพราะมันไม่มีอะไรให้ละ เข้าใจไหม การถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยไม่ต้อง แตกฉานถึงจะอธิบายได้ถ้าไม่แตกฉานอธิบายไม่ได้หรอกโดนล้มบอกให้โดนล้มโลกรับไม่ได้ มันจะมันจะโดนล้มเลยมันไปไม่รอดหรอกบอกให้ทีนี้ การอธิบายจากข้างในออกข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้มองว่าทุกอย่าง มันมันเป็นอย่างที่พวกเราเข้าใจนะพอมองจากข้างในออกข้างนอกคือข้างในคืออะไร เริ่มต้นจากจิตอันเป็นธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากเป็นธาตุต้นกำเนิด เหมือนก่อนจะมีจักรวาลมันมีความว่างเปล่าใสๆมาก่อนแต่แรกเริ่ม แล้วมันก็เริ่ม สร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาครั้งแรกเริ่ม ไอ้ตรงนี้แหละที่พวกเราก็เข้าใจไม่ได้อีกว่าเอ้าทำไมอ่ะ มันเป็นธาตุบริสุทธิ์อยู่แล้วทำไมมันถึงสร้างอาการปรุงแต่งทำไมมันถึงมีอวิชชามีความไม่รู้ ก็ในเมื่อมันบริสุทธิ์แล้วทำไมมันถึงมีความไม่รู้ทำไมมันถึงสร้างอาการปรุงแต่งสร้างทำไม